สวัสดีค่ะมาพ้อกับ Sao Nong Han จังหวัดอุดรธานีนะคะตอนนี้ Sao Nong Han อยู่โรงแรมEl llano ของประเทศสเปนนะคะของเกาะLa Gomera ค่ะมาเบิ่งห้องค่ะ ก็เป็นใจนี่เป็นโซฟานะคะเนาะหม้องเรานั่งพักผ่อนค่ะก็มีทีวีให้เราเบิ่งพร้อมเลยค่ะโทรทัศน์ให้เราเบิ่งพร้อม ค่ะมีแบบนี้ล่ะค่ะง่ายๆเลยจ้ะเนาะ แล้วก็มีห้องครัวหม้องนั่งกินอาหารข้างนอกก็มีนะจ้ะนี่ล่ะค่ะเครื่องครัวเรามาเบิ่งห้องน้ำกันจ้าเข้ามาเบิ่งกันเลยค่ะเนาะ มาทางพี้ค่ะมาเบิ่งห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็สิแบบนี้ล่ะค่ะแบบง่ายๆเลยค่ะบ่ได้วุ่นวายแต่ว่าเขาเจ้าสิมีความสะอาดทุกมื้อเลยค่ะทำความสะอาดซุมื้อเนาะแต่เบิ่งหลายห้องน้ำมาต่อค่ะมาต่อห้องครัวเนาะค่ะไอ้มาขอโทษค่ะห้องนอนนะคะนี่ล่ะห้องนอนค่ะมีพัดลมให้พร้อม มี IT iPhone ให้มี IT ให้พร้อมนะคะเนาะมาเบิ่งข้างนอกกันค่ะเป็นจั่งใดแหน่นะคะ เข้ามาเบิ่งค่ะ นี่ล่ะวิวข้างนอกค่ะมีสระว่ายน้ำเป็นธรรมชาติดีค่ะมีต้นหมอกต้นไม้นะคะ Sao Nong Han ก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่มาให้กำลังใจ Sao Nong Han ค่ะไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้สุผู้สุคนรักษาสุขภาพเจ้าของนำนะคะช่วงนี้โควิดก็เริ่มระบาดแล้วบ้านเราน้ำก็ท่วมอีกขอให้ทุกคนสู้ๆไปนำกันเนาะค่ะคือจั่ง Sao Nong Han น่ะค่ะสู้ๆไปนำกันเนาะจ้ะเนาะโรงแรมนี้เราบ่ต้องได้เอาใบตรวจวัคซีนนะคะเพราะว่าเราเข้ามาเรารู้เลยว่าเรามาเที่ยวนี่ทุกคนสิมีวัคซีนแล้วไอ้ตรวจโควิดค่ะเราบ่ต้องเอาบิดสมุดไอ้อันวัคซีนโชว์เขานะคะ มันง่ายๆนะคะ ไปข้างนอกจั่งซี้เราก็บ่ต้องใส่หมวกใส่แมสนอกจากเราไปซื้อแนวอยู่แนวกินอาหารเอาของอาหารเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เขาเจ้าเราค่อยใส่เวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตจั่งซี้นะคะเราค่อยใส่ถ้าเราอยากไปข้างนอกเราบ่ต้องใส่จ้ะ เอ้าขอบคุณหลายๆนะคะเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนนะคะ ไปไสมาไสก็คือถามสาวหนองหานว่าค่ะขอให้ประสบความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจ้ะไปไสมาไสขอบคุณหลายๆนะคะที่มาให้กำลังใจสาวหนองหานเป็นมิตรกับสาวหนองหานนะคะสวัสดีค่ะ